นี่คุณเชื่อว่าร่างกายของคุณสองฝั่งมันเท่ากันใช่ไหม จะบอกให้ว่าบางส่วนของร่างกายที่มีสองข้างยังทำงานไม่เท่ากันเลย แถมยังแข่งกันเองอีกด้วย ตัวอย่างเช่น หน้าของคุณน่ะ ถ้าคุณชอบถ่ายเซลฟี่ คุณอาจจะพอรู้มุมตัวเองแล้วแหละ แต่ถ้ายังไม่รู้ คุณลองใช้แอปที่ช่วยถ่ายรูปหน้าคุณ แล้วก็แบ่งครึ่งหน้า แล้วมาแยกเป็นฝั่งซ้ายขวาดูก็ได้นะแล้วมันจะสะท้อนรูปภาพเพื่อสร้างใบหน้าที่สมมาตรแยกขึ้นมาสองรูป อันหนึ่งจะทำให้เห็นว่าหน้าคุณฝั่งขวาเป็นยังไง แล้วอีกอันว่าฝั่งซ้ายเป็นยังไง ปกติแล้วสองรูปนี้จะไม่เหมือนหน้าคุณจริงๆหรอก แต่มันจะทำให้เห็นว่าหน้าคุณเป็นยังไงจากหน้าฝั่งนั้น นักพัฒนาแอปส่วนมากเชื่อว่าหน้าฝั่งซ้ายแสดงอารมณ์มากกว่า นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมันถึงดูดีกว่าเวลาคนอื่นมอง แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอก มีวิธีนวดเยอะแยะที่ทำให้หน้าคุณสองข้างดูเท่ากัน เช่น ขยับปากเป็นรูปตัวโอ จะช่วยให้กล้ามเนื้อที่หน้าสมดุลมากขึ้น หรือคุณจะทำตาโตๆแล้วแลบลิ้นออกมา แล้วก็เลิกคิ้วขึ้น การออกกำลังกายแบบนี้ยังช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายจากการคุยเยอะๆ แล้วก็พฤติกรรมการเคี้ยวที่ไม่เหมาะสมด้วย อยากทำให้คางสวยได้รูปขึ้น หรือทำให้เส้นเสียงดีขึ้นหรอ คุณเล่นโยคะมีวิธีล่ะ มันเรียกว่าการทำชีวมุทรา หรือเรียกว่าท่าสิงโต อาปากกว้างๆ ม้วนลิ้น แล้วดันขึ้นกับเพดานปาก มองที่ปลายจมูกตอนที่อ้าปาก พยายามหายใจผ่านทางจมูกเท่านั้นตอนที่ทำ ค่อยๆหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยกลั้นหายใจให้นานขึ้นเรื่อยๆตาก็ไม่ได้ทำงานเท่ากันทั้งสองข้างนะ สมองคุณจะเลือกตาที่เก็บข้อมูลได้มากกว่า มาลองหาตาข้างที่คุณถนัดกัน ทำหลังและคอตรงๆ ยื่นมือมาข้างหน้าในระดับสายตาให้เหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมระหว่างมือทั้งสองข้าง แล้วก็ตามองไปที่วัตถุที่อยู่ไกลๆ เช่น นาฬิกา หลับตาข้างซ้ายลง ถ้าคุณยังเห็นนาฬิกาอยู่ตรงกลางของสามเหลี่ยม ก็หมายความว่าคุณถนัดตาขวา แต่ว่าถ้าไม่เห็นนาฬิกา นั่นหมายความว่าคุณถนัดตาซ้าย ถ้านาฬิกาไม่ได้อยู่ตรงกลาง ไม่ว่าจะปิดตาข้างไหน มันก็เป็นไปได้ว่าคุณถนัดตาทั้งสองข้าง สนุกไหม มีอีกเรื่องให้ลอง ยื่นมือมาข้างหน้า แล้วก็ทำวงกลมด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ เลือกอะไรมาสักอย่าง ลืมตาไว้ทั้งสองข้าง แล้วทำให้ของอันนั้นอยู่ตรงกลาง ถ้าคุณถนัดตาข้างเดียว ของอันนั้นจะขยับออกจากวงกลม ฉะนั้นถ้าของมันขยับตอนที่คุณปิดตาขวา หมายความว่าคุณถนัดตาขวา เช่นเดียวกันกับถ้าคุณถนัดตาซ้าย การทดลองอันต่อไปจะเป็นการหาคิ้วฝั่งที่เด่นของคุณ ไปยืนหน้ากระจก ยักคิ้วข้างหนึ่งขึ้น แล้วพยายามยักคิ้วอีกข้างขึ้นเหมือนกัน คุณอาจจะยักคิ้วข้างหนึ่งได้ดีกว่าอีกข้างหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องกังวลถ้าเกิดทำไม่ได้สักข้าง ของแบบนี้มันฝึกกันได้ โดยการฝึกหน้ากระจกบ่อยๆ ส่วนมือของคุณ คุณอาจจะรู้แล้วแหละว่าคุณถนัดข้างไหน ไม่มีที่ไหนบนโลกใบนี้ที่มีคนถนัดซ้ายมากกว่าคนถนัดขวาหรอก คนส่วนมาก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถนัดขวา นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมอุปกรณ์หลายๆอย่าง เช่น กรรไกรหรือมีด หรือแม้แต่หนังสือถึงออกแบบมาเพื่อคนถนัดขวา มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นว่าสมองซีกที่คุณถนัดจะเป็นตัวสั่งการว่าคุณจะใช้หูข้างไหนรับโทรศัพท์ สำหรับการสำรวจในกลุ่มคนถนัดขวา ห หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าพวกเขารับโทรศัพท์ด้วยหูข้างขวา แต่มีเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ใช้หูข้างซ้าย และมีแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ไม่ได้ใช้ข้างไหนเป็นหลัก แต่ผลลัพธ์ที่ได้ต่างออกไปในกลุ่มคนถนัดซ้าย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มคนที่สำรวจรับโทรศัพท์ด้วยหูข้างซ้าย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช้หูข้างขวา และมี ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รับด้วยหูทั้งสองข้าง คุณคงรู้อยู่แล้วแหละว่าคุณถนัดมือข้างไหน แต่คุณรู้ไหมว่าแล้วคุณถนัดขาหรือเท้าข้างไหน การได้รู้เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องดีก็ได้ เผื่อคุณไปเล่นกีฬาแบบสโนว์บอร์ดหรือว่าเต้น หรือว่าคุณอาจจะยืดตัวแบบที่เหยียดขาข้างนึงไปข้างหลัง ปกติแล้วถ้าเป็นคนถนัดมือขวาก็จะถนัดขาขวาด้วย แต่แน่ละมันก็จะมีข้อยกเว้นอยู่บ้าง คุณลองทดสอบดูก็ได้นะว่าคุณถนัดขาไหน หนีบปากกาไว้ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเท้าข้างขวา แล้วพยายามเขียนชื่อตัวเองลงบนกระดาษ หรือถ้านั่นยากไปก็วาดวงกลม แล้วก็ลองทำแบบเดียวกันกับเท้าข้างซ้าย แล้วลองเอาทั้งสองรูปมาเทียบกันดู รูปหนึ่งน่าจะดูดีกว่า แล้วก็ขาข้างนั้นแหละคือขาข้างที่คุณถนัด โดยเฉลี่ยแล้วมีคนแค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละที่โชคดีขนาดว่าถนัดทั้งสองข้าง แล้วก็สามารถใช้งานมันได้ดีด้วย ชื่อของเรื่องพิเศษที่หายากนี้มีชื่อว่าความถนัดทั้งสองมือ คุณลองพัฒนาความสามารถนี้ได้ด้วยเทคนิคพิเศษ รูจมูกข้างที่คุณถนัดก็คือข้างที่คุณกลั้นหายใจบ่อยๆ มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆระหว่างวัน ขึ้นอยู่กับการทำงานของสมองของคุณ คุณอาจจะไม่ได้สังเกตก็ได้ว่ารูจมูกของคุณผลัดกันทำงาน แต่คุณก็ลองทำแบบทดสอบง่ายๆ ที่จะบอกต่อไปนี้ดูก็ได้นะ ว่าคุณถนัดรูจมูกข้างไหน วางนิ้วบนจมูกข้างขวาแล้วกดเบาๆ แล้วก็หายใจเข้าช้าๆผ่านรูจมูกข้างซ้าย แล้วก็ทำแบบเดียวกันกับจมูกข้างซ้าย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันหายใจผ่านรูจมูกข้างขวาง่ายกว่า ก็หมายความว่าข้างนั้นเป็นข้างที่ใช้หายใจเป็นหลักอยู่ในตอนนั้น แน่นอนว่าแบบทดสอบนี้ควรจะทำแค่ตอนที่คุณสั่งน้ำมูกแล้ว แล้วก็แข็งแรงดีเท่านั้นนะ ไม่งั้นเสมหะหรือน้ำมูกอาจทำให้ผลผิดพลาดได้ความยืดหยุ่นของร่างกายคุณก็พัฒนาไม่เท่ากันเหมือนกันนะ โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้ยืดร่างกายเป็นประจำ คุณสามารถเอามือซ้ายกับมือขวาจับกันข้างหลังได้ไหมล่ะ แล้วถ้าสลับข้างกันล่ะ แบบที่มือซ้ายอยู่ข้างบนแล้วมือขวาอยู่ข้างล่าง ถ้าคุณทำได้ง่ายๆเลยแล้วก็ดีใจด้วย คุณอาจจะเป็นยอดมนุษย์ล่ะ คุณอาจจะต้องเลิกนั่งหรือยืนในท่าที่มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งนานเกินไปเพื่อสร้างสมดุลของการยืดหยุ่นของร่างกาย พยายามนั่งให้หลังตรงๆ ให้รู้สึกว่าไม่ปวดหลัง หลีกเลี่ยงการนั่งเอียงไปข้างไหนสักข้าง หรือไม่ก็พยายามยืดเหยียดบ่อยๆ ร่างกายจะได้ยืดหยุ่น ถ้าคุณชอบนอนตะแคง คุณก็คงมีข้างที่ชอบตะแคงละสิ กล้ามเนื้อของคุณก็จะจำว่าคุณต้องตะแคงไปข้างนั้นบ่อยๆ ฉะนั้นแม้ว่าคุณจะพยายามหันกลับมานอนหงาย ก็เตรียมตัวนอนไม่สบายไปคืนสองคืนละกัน แต่ถ้าคุณชอบนอนขดแล้วก็ไม่อยากเปลี่ยนท่านอน ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าให้หาหมอนมาคั่นระหว่างเข่าแล้วก็แขนสักหน่อย มันจะได้ไม่กดทับมากไป ทีนี้แล้วหูของเราล่ะ คุณว่าหูสองข้างคุณได้ยินเท่ากันไหม จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะ หูข้างซ้ายกับหูข้างขวาประมวลผลต่างกันนิดหน่อย หูข้างขวาตอบรับกับคำพูดและเหตุผลมากกว่า ในขณะที่ข้างซ้ายตอบสนองกับอารมณ์แล้วก็เสียงเพลง นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่านี่เป็นผลมาจากสมองฝั่งซ้ายประมวลผลพวกคำพูดก่อน ในขณะที่ข้างขวาประมวลความคิดสร้างสรรค์กับสัญญาณทางอารมณ์ เช่นเพลงหรือศิลปะ พอผู้ชายได้ยินเสียงผู้หญิง สมองที่ควบคุมการได้ยินก็ถูกกระตุ้น ซึ่งหมายความว่าเสียงผู้หญิงเป็นเหมือนกับเสียงเพลงในสมองผู้ชาย แต่พอผู้ชายได้ยินเสียงผู้ชาย ส่วนที่ประมวลผลจะเป็นสมองส่วนที่ตอบสนองกับคำพูดแทน สิ่งหนึ่งที่สามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้คือเสียงผู้หญิงซับซ้อนกว่าเสียงผู้ชาย เส้นเสียงและกล่องเสียงของผู้หญิงและผู้ชายมีขนาดและรูปร่างต่างกัน และเสียงของผู้หญิงก็มีแนวโน้มที่จะเพราะกว่าด้วย ซึ่งทำให้ความถี่ของเสียงมีมากกว่า ถ้าคุณไม่มีอุปกรณ์ใช้วัดพิเศษ แต่ว่าอยากจะทดสอบว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม ลองจับความรู้สึกที่หู แล้วก็ที่สมองตอนที่ฟังเพลงดู แล้วลองจับความแตกต่างของความรู้สึกนั้นตอนฟังเสียงผู้ชาย แล้วลองเขียนความแตกต่างนั้นออกมา แล้วฟังเสียงผู้หญิง แล้วลองพยายามดูว่ามันรู้สึกเหมือนฟังเพลงหรือฟังคำพูด และสุดท้าย หัวใจคืออวัยวะที่มีบทบาทที่สุด หัวใจเป็นกล้ามเนื้อที่ทำงานตลอดเวลา ฉะนั้นก็ดูแลมันดีๆหน่อยนะ